วันนี้ผมได้เดินทางมาจาก ขอนแก่น มาถึงวัดสนามใน วันนี้เป็นวันที่สอง พฤศจิกา ตรงกับวันจันทร์ พวกเราที่มาวัดสนามใน นี้ ต้องมีอุดมการณ์ คือมาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อความเข้าใจ ให้รู้แจ้งรู้จริง ที่แรกต้องมีการรู้จำ ฟัง ว่ารู้จำ การฟังแล้วก็รู้จักวิธีที่ทำ เมื่อรู้จัก เมื่อรู้จำรู้จักแล้วต้องทำให้รู้แจ้งรู้จริง ที่วิธีที่ผมเคยทำมา ตัวอย่างบ้านผม การปฏิบัติธรรมนั้นไม่ต้องศึกษาอะไรให้มาก แต่ต้องทำ วิธีที่ผมให้ทำนั่นคือพลิกมือขึ้นขั้วมือลงเรียกว่าทำจังหวะ เพราะว่าคนทางโน้นไม่มี การศึกษา เพราะคนทางนั้นเป็นการทำนาทำสวนไม่เคยคิด ไม่เหมือนกับคนกรุงเทพ อย่างนั้นวิธีสอนนั้นจะทำเหมือนกันก็ได้ หรือไม่ทำเหมือนกันก็ได้ ผมคิดว่าคนกรุงเทพ มีการศึกษาสูง บางคนก็ศึกษา อย่างน้อยต้องมศห้า หรือปริปริญญาตรีโทปริญญาเอก ดังนั้นความคิดนั้นคงจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าทางนี้ต้องประสบการณ์กับการศึกษามามาก ดังนั้นการปฏิบัตินั้น ที่สุดแล้วก็ต้อง อันเดียวกัน การริเริ่มนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน ตัวอย่างที่คนภาวนา ทำกรรมฐานว่าพุทโธก็ตาม อรหังก็ตามพองยุบก็ตามเรียกว่าวิปัสสนาทั้งนั้น วิปัสสนานั้นเขาเรียกว่าการเห็นแจ้งรู้จริง วิปัสสนาแปลว่ารู้แจ้งรู้จริง หรือเห็นแจ้งเห็นจริง ว่าอย่างนั้น ดังนั้นการเห็นแจ้งเห็นจริงรู้แจ้งรู้จริงนั้น เป็นเพียงตำราพูดมาเท่านั้น วิธีที่ผมพูดนี้ ใครจะพูดอย่างไรก็ตามผมเชื่อมั่นในใจตัวเองว่าทิฏฐิ คือความเห็น ความเห็นผมเข้าใจอย่างนี้ คือต้องมาดูความคิด อันนี้พูดง่ายๆสั้นๆคือมาดูความคิด ทำความเห็นแจ้งรู้จริง ถ้าพูดว่าทำความเห็นแจ้งรู้จริงนี่บางคนอาจจะสงสัยขึ้นมาว่าเห็นอะไรรู้อะไร ถ้าพูดว่าเห็นอะไรรู้อะไรแล้วเราก็มาคิดคำนึงถึงเมื่อ สมัยพระพุทธเจ้ากับพระวักกลิก อยู่ด้วยกัน พระวักกลิกนั้นสอบพระพุทธเจ้า แต่ไม่เข้าใจธรรมะ พระพุทธเจ้าก็เลยพูดกับพระวักกลิกว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นไม่เห็นเรา จะจับสายจีวรของเราอยู่ก็ไม่เห็นเพราะว่าไม่เห็นธรรมนั่นเอง อันนี้ คนส่วนมาก เมื่อเห็นธรรมก็ต้องเห็นสีเห็นแสง เห็นนรกเห็นสวรรค์หรือเห็นผีเห็นเทวดา หรือเห็นลูกแก้วเห็นพระพุทธรูปลอยมาอย่างนั้น อันนั้น มันเป็นเรื่องของคนที่ไม่รู้ความคิด คำว่าเห็นธรรมนี่ก็ต้องเห็นความคิดนั่นเอง เห็นลูกกายกำลังนั่ง กำลังยืนกำลังเดินกำลังนอน กำลังทำกำลังพูดกำลังคิด ความเห็นของผมเข้าใจไปในในทำนองนี้ ดังนั้นจึงว่าเห็นความคิดตัวเองนี่แหละคือเห็นธรรม ส่วนลึกเข้าไป ทีแรกก็ต้องเห็นการเคลื่อนไหวของลูกกาย เป็นสั้นเปลือกเปลือก คนอื่นมองเห็นได้เส้น เราเคลื่อนไหวทางลูกกาย พริบตา หรือกำมือเหยียดมือหายใจเข้าหายใจออก กลืนน้ำลายเข้าไปในลำคอนี่อันนี้คนอื่นมองเห็น ส่วนจิตใจนั้นคนอื่นมองไม่เห็น แม้ตัวเราเองก็ยังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ เมื่อเรามาเห็นมารู้อันนี้ก็เรียกว่าทำส่วนลึกเข้าไป ตามขั้นตอนที่แรกต้องรู้จักเรื่องสมมุติ เมื่อรู้จักเรื่องสมมุติแล้ว เราก็จะไม่ติดสมมุติ บัดนี้เรามาเห็นต้นตอของชีวิตของเราแล้ว เพราะชีวิตนี่แหละ มันไม่เคยมีทุกข์ ตัวความคิดจริงๆมันก็ไม่เคยมีทุกข์ ตัวที่มีทุกข์เกิดขึ้นนั่นคือความหลงผิดเท่านั้น ความหลงผิดนั้น คือมันนึกมันคิดขึ้นมามันก็เลยปรุงไป เราเลยไม่มาดูความคิดนี่เอง บัดนี้วิธีปฏิบัติง่ายๆ อยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้ จะหลับตาก็ได้ ไม่หลับตาก็ได้ ถ้าหากว่าเราหลับตา มันมีประโยชน์ ถ้าเราเอาไปใช้กับการกับงานได้ก็ต้องหลับ ถ้าหากว่า หลับตาแล้วไปทำการทำงานไม่ได้ เราเจริญวิปัสสนาอยู่ แต่เอาไปใช้กับการกับงานไม่ได้ เราก็ไม่ต้องทำวิธีหลับตา การนั่งหลับตานั้นใช้ประโยชน์ได้น้อย มันไม่ได้มาก พระพุทธเจ้าท่านสอนมาให้ทุกคนรู้จักหน้าที่การงาน คำว่าวิปัสสนานั้นไม่ได้หมายถึงการไปนั่งโดยเฉพาะ วิปัสสนาแปลว่าการเห็นแจ้งรู้จริง ที่รู้จำนั่นคือผมหรืออาตมาได้พูดให้ฟังว่าต้องดี มีสติมาดูความคิด ตั้งตัวให้ดี มีสติมาดูความคิดอันนี้รู้จำ รู้จักวิธีดูความคิดแบบนี้ มันคิดขึ้นมาเราเห็นเรารู้เราเข้าใจ อันนี้แปลว่ารู้จัก รู้จักแล้วเราก็ต้องสลัดทิ้ง บัดนี้รู้แจ้ง รู้จริง เมื่อมันคิดปุ๊บเห็นปั๊บ ความคิดนั้นมันประกอบอยู่ด้วย โมหะ โทสะ โลภะ หรือ มันคิด ประกอบอยู่ด้วยสติปัญญา หรือสมาธิเหล่านี้ต้องรู้ อันนี้แปลว่าวิปัสสนา ดังนั้นการทำแบบนี้ทำง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนลงแรง และก็ยังไม่ต้องเปลืองสตางค์อีกซะด้วย การทำอย่างนี้ทำง่ายๆนี่แหละ แต่คนไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจแล้วก็การปฏิบัติก็ไม่สมบูรณ์ คนเราไปหาเงินหาทอง แล้วก็มาทำบุญ และมันก็ยังละความหลงผิดไม่ได้ คือยังไม่เลิกละจากความโกรธ ความโลภ ความหลงนี่ไม่ได้ อันนั้นก็คือว่ายังไม่เป็นบุญแท้ เพียงบุญตามวัตถุ เท่านั้น ตอนที่ผมพูดนี้เอาสติมาดูความคิด หรือเอาใจมาดูความคิด หรือว่าเอาใจดูใจ เอาสติดูใจ อันนี้เป็นเพียงสมมุติพูด จะมีเงินร้อยล้านพันล้านไปจ้างให้คนอื่นมาทำให้เรา มันก็ไม่ได้ ตรงกันข้าม ไม่มีเงิน แม้สตางค์แดงเดียวทำก็ได้ รู้ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนลงแรงเท่าไหร่อันนี้ คือไปไหนมาไหน ต้องมีสติติดตาม ดูความคิดให้เห็นให้รู้ให้เข้าใจ ความเห็นความรู้ความเข้าใจอันน้อยๆอันนี้แหละ มันจะสะสมเอาไว้ เมื่อมันสะสมเอาไว้ เต็มสมบูรณ์มันแล้วมันจะโพลงตัวขึ้น เรียกว่า เป็นอัศจรรย์ คำว่าอัศจรรย์นี้สิ่งที่ไม่เคยรู้ก็ต้องรู้ สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ต้องเห็น สิ่งที่ไม่เคยเข้าใจต้องเข้าใจเรียกว่าอัศจรรย์ เหมือนกับแผ่นดินไหวเนี่ย ดังนั้นเมื่อมาเห็นอันนี้เข้าใจอันนี้ซาบซึ้งดีพอแล้ว ความโกรธความโลภความหลงมันก็ไม่ได้มีอยู่แล้ว แต่เราทำบุญก็ดีให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดี ที่สุดเรียกว่าเจริญวิปัสสนาก็ดี ก็มีจุดหมายปลายทางจะมาทำลายความหลงผิด คือจะมาปราบความโกรธความโลภความหลงนี่เอง แต่ทำมาแล้วมันปราบความโกรธความโลภความหลงไม่ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์เท่าที่ควร ดังนั้นวิธีที่ผมนำมาเล่าให้ฟังวันนี้ ผมกล้ายืนยันรับรองได้ ถ้าทำจริงๆแล้ว ให้มันติดต่อกันเหมือนลูกโซ่ อย่างนานไม่เกินสามปี อย่างกลางหนึ่งปีอย่างเร็วที่สุด นับแต่หนึ่งวันถึงเก้าสิบวัน แต่ไม่ต้องพูดอะไรนะอานิสงส์ไม่ต้องพูดแหละ ความโกรธความโลภความหลงมันก็ไม่ได้มีอยู่แล้ว แต่ให้เราทำความรู้สึก ทำความเห็นแจ้ง เมื่อทำความรู้สึกทำความเห็นแจ้งอย่างนี้ มันก็เลยไม่มีเพราะมันไม่ไม่ได้มีอยู่แล้ว ลักษณะ ต้นตอของชีวิตจิตใจของเราจริงๆแล้วมันเป็นปกติอยู่แล้ว เราไม่เคยมาดูที่ตรงนี้ เราเคยไปดูความสงบเราต้องการความสงบ มันก็เลยไม่ถูกจุดนี้ ดังนั้นความสงบนั้นจึงมีอยู่สองแบบด้วยกัน สงบแบบไม่รู้ สงบแบบทื่อๆเหมือนก้อนหินก้อนอิฐก้อนกรวดนี่อันนั้นสงบแบบหนึ่ง แบบที่ผมพูดนี่มันไม่ใช่เป็นความสงบ แต่นั่นก็เป็นความสงบ ทำไมว่าไม่เป็นความสงบ มันสงบแบบการเห็นแจ้งการรู้จริง เห็นแจ้งรู้จริงอันใด บางคนอาจจะสงสัยขึ้นมาอย่างนี้ เห็นแจ้งรู้จริงความคิด และเห็นแจ้งรู้จริงของชีวิต เห็นแจ้งรู้จริง ของจิตใจตัวเองอันนี้เห็นแจ้งรู้จริง เมื่อเห็นแจ้งรู้จริงอย่างนี้ เอาไปใช้ประโยชน์อันอื่นได้ไหมได้ เพราะทำการทำงานนั้นโดยไม่มีทุกข์ จะเป็นนักเรียน ไปศึกษา ในโรงเรียนก็ศึกษาโดยไม่มีทุกข์ ถ้าหากเป็นครูไปสอนหนังสือ ก็ไปสอนโดยไม่มีทุกข์ ถ้าหากเป็นตำรวจเป็นทหาร ไปทำธุระหน้าที่ของตนเอง ก็ไปทำโดยไม่มีทุกข์ ถ้าเป็นคนซื้อคนขายแม่ค้าแม่ขายก็ต้องซื้อต้องขาย แต่ซื้อขายโดยไม่มีทุกข์ อันนี้เป็นการเห็นแจ้งรู้จริงคือความสงบแบบนี้สงบแบบการเห็นแจ้ง สมมุติให้ท่านฟังอีกพักหนึ่ง เราอยู่ที่มืด สมมุติว่าอย่างศาลาของเรานี่แหละมีไฟฟ้า แต่คนบ้านนอก ไม่เคยรู้ การใช้ไฟฟ้า ถึงเวลาตอนเย็นมาแล้วบอกคนบ้านนอกไปเปิดสวิตช์ไฟฟ้าดู มันจะไม่ไปหาต้นสวิตช์มันจะไปหาหลอดไฟเพราะมันเห็นหลอดไฟมันมีความสว่าง หมุนหลอดไฟอยู่ที่ตรงนั้นแหละ หมุนจนตายความสว่างไม่มี อันคนเราก็เหมือนกัน เราต้องการอยากได้ความสงบ เราไม่อยากให้มันมีความโกรธ ไม่อยากให้มีความโลภไม่อยากให้มีความหลง เราก็เลยไปทำความสงบ ทำจนตายครับ เพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องสงบอันนั้น เหมือนกับคนไปจับไฟฟ้านั่นแหละไม่รู้จักสมุฏฐานของไฟฟ้า บัดนี้ ที่ผมพูดนี่ เป็นคนสลาดเป็นคนในเมืองอย่างที่ศาลาของเรานี่แหละเป็นคนกรุงเทพ หรือเป็นคนวัดสนามในทุกคนก็ได้ ถึงเวลาตอนเย็นแล้ว ต้องการความสว่างไม่ต้องไปจับหลอดไฟ ไปจับที่ต้นสวิตช์ของไฟ พอดีกด สวิตช์เข้าไปแล้วไฟมันไปตามเส้น สายไฟฟ้า มันก็เลยไปทำความสว่างอยู่หลอดไฟนู่น อันนี้ก็เหมือนกัน เมื่อเราไม่ต้องการให้ความโกรธเกิดขึ้น ความโลภเกิดขึ้น เราต้องไม่หลง ต้นตอของชีวิต เราต้องไม่หลงที่เกิดของความคิด หรือที่เกิดของจิตของใจ เมื่อเรามาดูที่ตรงนี้ จิตใจของทุกคน มันก็ไม่มีความโกรธอยู่แล้วอันนี้แปลคนสลาด ดังนั้นความสงบนั้นจึงมีสองอย่างสงบแบบไม่รู้อันหนึ่ง สงบแบบรู้แจ้งอันหนึ่ง อันนี้สงบจากโทสะโมหะโลภะ อันสงบแบบการเห็นแจ้งเนี่ย เพราะโทสะโมหะโลภะมันก็ไม่ได้มีอยู่แล้ว อันนี้เป็นวิธีของผมเอามาใช้ในชีวิตของผมเอง ดังนั้นการเห็นธรรมก็คือเห็นตัวนี้ สมกับพุทธพจน์บทหนึ่งว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน จะไปพึ่งคนอื่นไม่ได้ อันนี้จะให้คนอื่นทำแทนเราก็ไม่ได้ เราจะมีเงินร้อยล้านพันล้าน ไปสร้างโบสถ์สร้างวิหาร หรือไปสร้างพระพุทธรูป มากๆแล้วความโกรธ ความโลภความหลง หายไหมไม่หาย อันนี้เอาเงินร้อยล้านพันล้านไปซื้อให้คนอื่นทำแทนเรามันไม่ได้ มันต้องทำเอง สมกับพุทธพจน์ว่าตนเป็นที่พึ่งของตน จะให้คนอื่นทำแทนเรามันไม่ได้ สมมุติภรรยาสามีก็เหมือนกัน เมื่อภรรยาทำแล้วภรรยาก็รู้เองสามีก็ไม่รู้ เมื่อสามีทำแล้ว สามีก็รู้เองภรรยาก็ไม่รู้ หากว่าเรามีลูก ลูกเราทำเองพ่อแม่ก็รู้ตามไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้ อันนี้แหละเรื่องการทำบุญ มันต้องทำตัวนี้ อันบุญนั้นไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องทำกับพระก็ได้ เรามีของให้คนใดก็ได้เรียกว่าการทำบุญการทำบุญนั้นเรียกว่าการทำดีเท่านั้น การทำดีเรียกว่าการทำบุญ ทำแล้วมันยังมีความโกรธความโลภความหลงอยู่อันนั้นก็ยังไม่ถูกมาก ดังนั้นวิธีที่ผมพูดนี้ ไม่ต้องทำบุญก็ได้หรือจะทำบุญก็ได้ จะรักษาศีลก็ได้ ไม่รักษาศีลก็ได้ จะทำยังไงได้ทางนั้น หรือจะกินเจก็ได้ไม่กินเจก็ได้ จะนั่งขัดธรรมะสมาธิก็ได้ไม่นั่งขัดธรรมะสมาธิก็ได้ จะหลับตาก็ได้ไม่หลับตาก็ได้ ให้เราดูเอาเองเรื่องประโยชน์ของมัน แต่ให้เอาสติมาดูความคิดนี่เอง เรื่องลมหายใจลมหายใจมันไม่ได้โกรธให้คน ที่มันโกรธคือตัวความคิดที่เอง ดังนั้น การที่จะไม่ให้ความโกรธเกิดขึ้นนั้น เราต้องมาดูความคิด ดูจิตดูใจดูชีวิตเราที่ตรงนี้ มันคิดขึ้นมาปุ๊บเห็นปั๊บ หัดบ่อยๆฝึกบ่อยๆเหมือนกันกับนักมวย นักมวยนี่ขึ้นไปในเวทีต้องซก เราไม่ต้องไหว้ครู คนใดไปไหว้ครูอยู่แล้ว มันจะไม่ทันเหตุการณ์ ดังนั้น การฝึกอันนี้ก็เหมือนกันไม่ใช่จะให้มันโกรธแล้วจึงจะไปฝึกหัด มันไม่ใช่อย่างนั้นต้องฝึกหัดเกียมไว้ก่อน เมื่อมีคำ คนอื่นมาพูดให้เราเราต้องสู้ทันที อันนี้แปลว่านักมวยต้องฝึกหัดไว้ เมื่อขึ้นในเวทีต้องซกทันที อันนี้ก็เหมือนกัน เมื่อมีคู่ต่อสู้มาพูดยุให้เราโกรธ เราไม่ต้องโกรธเพราะเราเห็นสภาพความโกรธเป็นทุกข์ หรือเห็นสมุฏฐานของความคิด เรามีสติเข้าไปอยู่ที่ตรงนั้นความหลงก็ไม่มีอันนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ แล้วความเห็นถูกต้องของผมเข้าใจอย่างนี้เรียกว่าทิฏฐิของผมเองอันนี้ มันเลยไปตรงเอากับคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่าเห็นแก่ตัวคือให้ทำลายความหลงผิด เมื่อคนไม่เห็นแก่ตัวแล้วทำลายความหลงผิดแล้วอันนั้นแหละเป็นบุญเป็นกุศลอย่างแท้จริง ดังนั้น บุญนี้เรามาพูดกันว่าอะไรจะมีมากกว่ากัน พระพุทธเจ้าเองเคยสอนหรือเคยพูดเอาไว้ว่าคนไม่ลืมตัวนี่เอง เช่นเราทำบุญพูดเรื่องการทำบุญ ทำบุญร้อยครั้งพันหนก็ตาม ยังไม่มีอานิสงส์เท่ากับการรักษาศีลครั้งเดียวท่านว่าอย่างนั้น รักษาศีลร้อยครั้งพันหนก็ตาม ยังไม่มีอานิสงส์ มาก เท่าทำให้จิตใจสงบครั้งเดียวท่านว่าอย่างนั้น บัดนี้ทำความสงบร้อยครั้งพันหนก็ตาม ยังไม่มีอานิสงส์เท่าการเห็นแจ้งครั้งเดียวท่านว่าอย่างนั้น การเห็นแจ้งทำไมมี ประโยชน์มากมีอานิสงส์มาก ก็พระพุทธเจ้าท่านก็ทำความเห็นแจ้ง ความรู้จริงนี่เอง อันนี้แหละมีอานิสงส์มากที่สุด อันดูความคิดเห็นความคิดเข้าใจความคิดนี่แหละมีอานิสงส์มาก บาปมากที่สุดบัดนี้ คือคนลืมตัวคนไม่รู้คนไม่เข้าใจความคิดนี่เอง ดังนั้นการทำบุญก็ตามรักษาศีลก็ตามเจริญวิปัสสนาก็ตาม ถ้าหากว่า เราไม่มาทำความเห็นแจ้ง ความรู้จริง ต้นตอของความคิดนี้ มันก็ยังมีความโกรธความโลภความหลงอยู่อย่างนั้น เมื่อเรามาทำความเห็นแจ้งความรู้จริง อันนี้แหละมันเป็นบุญเป็นกุศลอย่างสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา มีเงินก็ทำได้ไม่มีเงินก็ทำได้เด็กผู้ใหญ่ทำได้ทั้งนั้น จะอยู่ที่ไหนก็ทำได้ ทำอันนี้ทำไปกับการกับงานทุกแบบได้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นนั่งอยู่ที่เดียวทำ ถ้าหากว่าเราเป็นนั่งอยู่ที่เดียวทำแล้ว มันก็ไม่ได้ผล ไปไหนมาไหนก็ต้องดูความคิดของเรานี่เอง การดูความคิดนี่ผมจะแนะนำอีกเรื่องหนึ่ง บางคนไปนั่งทำดูความคิด มันเกิดความคิดขึ้นมาเราเลยไม่รู้ความคิดเราก็เลยไปดูความคิดหรือเข้าไปในความคิด รู้อันนั้นรู้อันนี้อันนั้นไม่ถูกตามวิธีนี้ วิธีนี้เห็นอันใดไม่ได้ เห็นผีเห็นเทวดาเห็นพระพุทธรูปเห็นดวงแก้ว ที่สุดเห็นพระพุทธเจ้าก็ไม่ถูกต้อง เพราะจิตของเรามันคิดออกไปเราไม่เห็นความคิด มันถูกปรุง คือจิตใจมันปรุงเอง มันปรุงเพราะเราไม่เห็นต้นตอของความคิดนี่เอง ดังนั้นขอให้พวกเราทั้งหลาย มาสนใจและศึกษาหาต้นตอของความคิดนี้เอง เมื่อไม่เห็นความคิดอันนี้แหละเป็นการทำลายความ มืด ความหลง ความไม่เข้าใจ เมื่อมีความสว่างความเห็นแจ้งความรู้จริงอันนี้แหละเรียกว่าเป็นทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นแจ้งเรียกว่า ถูก สัมมาทิฏฐิแปลว่าเดิน ถูกทางแล้ว ทำไมเดินถูกทาง ก็เพราะพระพุทธเจ้าก็ทำอย่างนี้ ทำความเห็นแจ้งอย่างนี้ เมื่อเราทำความเห็นแจ้งอย่างนี้ทุกข์ก็ไม่มี เมื่อทุกข์ไม่มีก็เหมือนกันกับพระพุทธเจ้านั่นเอง เดี๋ยวนี้ลักษณะเดี๋ยวนี้ ที่ท่านทั้งหลายฟังผมพูดหรืออาตมาพูดอยู่ในขณะนี้ จิตใจของทุกคนมันเป็นอย่างนี้ มันไม่มีความโกรธมันไม่มีความโลภมันไม่มันไม่มีความหลง อันนี้แหละเรียกว่าอุเบกขา วางเสยไม่ใช่ว่าไปนั่งอยู่แล้วคนมาเอาเงินเอาทองก็วางเสย อันนั้นพูดเอาเอง ถ้าหากว่าเราวางเสยแล้วไม่ต้องไปหาเงินอีกแล้ว ไม่ต้องไปหาเสื้อหาผ้ามานุ่งอีกแล้วก็ต้องวางเสยซะ ก็ต้องไม่กินข้าวซะวางเสยอย่างนั้นซะ อันนั้นมันพูดเอาเอง ถ้าหากพูดตามความจริงแล้วจิตใจหรือชีวิตของเราเนี่ย มันเป็นปกติ อย่างที่ผมพูดอยู่เนี่ยท่านมีความทุกข์ไหม ผมเข้าใจว่าไม่มีความทุกข์ ท่านมีความสุขไหม ถ้าจะพูดคนที่พูดกันไม่รู้เรื่องก็ว่ามีความสุข อันนี้ลักษณะนี้แหละมันไม่ใช่ทุกข์มันไม่ใช่สุขเรียกว่าจิตใจของทุกคนนั้นมันมีอุเบกขา ทำอันนี้แหละมันมีมาก่อนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามาค้นพบอันนี้แหละเรียกว่าธรรมที่ทำให้พระพุทธเจ้านั้นมีมาก่อนพระพุทธเจ้า การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้นจึงว่า มารู้มาเห็นมาเข้าใจอันนี้เรียกว่าเป็นพุทธะ พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยธรรม ตามธรรมชาติของจิตของใจแล้วมันไม่มีความโกรธมันไม่มีความโลภ จิตใจคนนั้นมันมีความสะอาด มันมีความสว่างมันมีความสงบอยู่แล้ว ที่มันไม่สะอาด ที่มันไม่สว่างที่มันไม่สงบนั้น มันไม่ใช่เป็นตัวชีวิต มันจิตใจที่มันปรากฏด้วยว่าสังขาร ดังนั้นขอให้เราทุกคนทุกคนจงมาดูที่จิตใจ ดูลงไปให้เห็นจิตใจที่มันสะอาด มันสว่างมันสงบ เดี๋ยวนี้นี่แหละท่านนั่งอยู่เดี๋ยวนี้นี่แหละ มันไม่มีความโกรธมันไม่มีความโลภมันไม่มีความหลง เรียกว่าจิตใจสะอาด คำว่าสว่างก็หมายถึงการเห็นแจ้งคำว่าสงบก็หมายถึงว่าหยุดแล้ว ไม่มีความโกรธไม่มีความโลภไม่มีความหลงอันนี้แหละ จิตใจของพระอริยบุคคล แต่จิตอันนี้มันก็มีอยู่ในคนทุกคนไม่ยกเว้น แม้ที่สุดมีถึงสัตว์เดรัจฉาน แต่สัตว์เดรัจฉานนั้นมันไม่มีปัญญา มันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ คนเราทุกคนต้องมีปัญญา เอาไปใช้กับชีวิตของเราได้ทุกคน ดังนั้นผมได้ให้ข้อคิด เป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจปลุกเราทุกคนให้เข้าใจอย่างนี้ เมื่อเราทุกคนเข้าใจอย่างนี้ เรียกว่าเป็นพระก็ได้ พระแปลผู้ประเสริฐ ภิกษุแปลผู้เห็นภัย เห็นอันนี้แหละ คือเห็นมันไม่ให้ความโกรธ ไม่ให้ความโลภไม่ให้ความหลง ไม่ให้ความมืดมาเกิดขึ้นที่จิตใจของเราก็เท่านี้เอง หลักพุทธศาสนาสอนแค่นี้ ความจริงเนี่ยอันนี้ที่ผมนำมาเล่าสู่ฟังวันนี้แต่คอยระวังที่เราจะเห็นผิดเท่านั้นเอง ที่ผมได้ให้ข้อคิดมาวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วจึงขอหยุดได้เพียงแค่นี้